กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Genshin Impact กันนั่นเองนะซึ่งในวันนี้เนี่ยครับก็อยู่ในช่วงหมอดูพาคุยกันนั่นเองนะครับผมซึ่งในช่วงหมอดูพาคุยเนี่ยครับมันจะเป็นช่วงที่ผมคิดขึ้นมาคือจะเป็นช่วงที่เราจะมาพูดคุยข้อมูลที่มันอาจจะยังไม่ชัวร์หรือข้อมูลที่มันยังเป็น leak อยู่ครับคือข้อมูลนี้มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้กันนั่นเองนะแต่ว่ามันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ ผมก็เลยอยากเอามาแบ่งปันกันนั่นเองนะสำหรับคนที่อยากตามกันนั่นเองนะซึ่งในช่วงหมอดูพาคุยวันนี้นะครับผมก็ได้มีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับนั่นก็คือตัวละครที่พูดยังไม่ได้เต็มปากนะครับว่ามันเป็น leak แต่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะนั่นก็คือตัวละครอย่าง Kaveh กันนั่นเองนะซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับผมขอให้ฟังหูไว้หูฟังเอาเป็นบันเทิงดีกว่าครับเพราะว่ามันยังไม่ชัวร์และยังไม่มีอะไรรองรับแต่ว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะซึ่งข้อมูลของตัวละครอย่าง Kaveh เนี่ยครับก็คือได้มาจากทวิตเตอร์ท่านหนึ่งนะซึ่งก็คือทวิตเตอร์ท่านนี้นี่เองคือทางด้านนักวาดท่านนี้นะครับเขาเคยวาดตัวอายาโตะมาแล้วนะคือตอนนั้นเนี่ยครับตัวอายาโตะเนี่ยมันมีเพียงแค่ชื่อเรารู้ว่าอายากะมีพี่ชายที่ชื่อว่าอายาโตะซึ่งหลายๆคนก็จะวาด fan art ไปต่างๆนานาเนี่ยแต่ว่า นักวาดท่านนี้นะครับได้ทำการวาดภาพอายาโตะก่อนที่ leak หรือว่าข้อมูลโมเดลหรืออะไรต่างๆของอายาโตะจะเข้าเนี่ยประมาณสองเดือนนั่นเองนะคือตอนนั้นเนี่ยครับ leak เนี่ยยังไม่ได้ confirm เลยนะว่าอายาโตะหน้าตาเป็นยังไงมีภาพหลุดอายาโตะอะไรยังไงมาเนี่ยแต่นักวาดท่านนี้เนี่ยครับได้ทำการวาดภาพอายาโตะออกมาซึ่งใกล้เคียงมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเทียบนะครับนี่คือภาพที่เขาวาดและนี่คือภาพของตัวอายาโตะนั่นเองซึ่งมีความใกล้เคียงกันอย่างมากคือมันใกล้เคียงมากเลยนะจนทำให้แบบ leaker หรืออะไรหลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหวาดกลัว <laughs> นักวาดท่านนี้ <laughs> พอสมควรเลยนะเพราะว่านักวาดท่านนี้นะครับคือ คุณต้องเข้าใจเลยครับว่าตอนนั้น leaker เขายังไม่มีข้อมูลด้วยซ้ำแต่นักวาดท่านนี้วาดภาพออกมาดันคล้ายคลึงหรือเกือบจะเป๊ะกับตัวละครที่เข้าเลยซึ่งทำให้ leaker เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบอุ้ย คนนี้แสดงว่าเขาต้องมีข้อมูลหรือมีของนั่นเองนะก็ขอให้ฟังหูไว้หูนั่นเองนะคือตัวละครที่เขาวาดเนี่ยครับก็คือ Kaveh เนี่ยครับไข่ปลาเลยนะเออซึ่งไข่ปลาเนี่ยครับ <laughs> Kaveh เนี่ยเนี่ยครับคือ art ที่เขาวาดซึ่งผมเดาว่าน่าจะมีน่าจะมีโอกาสที่มีตัวละครนี้มากๆเลยนะเพราะว่าอ่าเพราะว่าภาพที่เขาวาดออกมาเนี่ยครับมันคล้ายๆกับตัวละครในฮงไคอย่างออตโตกันนั่นเองนะซึ่งเราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าตัวละครเกนชินเนี่ยมันได้แบบมาจากอ่าได้โมเดลมาจากฮงไคค่อนข้างที่จะเยอะอย่างเช่นตัวไรเดนหรือว่าตัวอะไรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยก็มี แบบแปลนหรือว่ามีต้นตำรับมันเนี่ยก็คือโมเดลจากฮงไคนั่นเองนะก็นี่ครับก็คือภาพ Kaveh ที่เขาวาดซึ่งหน้ามันเหมือนออตโตในฮงไคมากก็มีโอกาสเป็นไปได้และอย่างแรกคือมีโมเดลความเหมือน สองนะครับคืออย่างที่เราทราบกันว่านักวาดคนนี้เขาวาดอาจจะโตะซึ่งมันเป๊ะเห็นไหมเกือบเป๊ะเลยก็แสดงว่าเขาน่าจะมีข้อมูลและอย่างที่สามนะครับฟังหูไว้หูนะคือมันจะเป็นข้อมูลที่เชิงสนุกแหละคุยกันได้ขำๆเอามาพูดคุยกันสนุกสนุกสนานนั่นเองนะซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มาคุยข้อมูลสนุกสนานกันตรงนี้นะผมว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้แหละเราควรจะรออีกสักอีกสามเดือนป่ะเพราะว่าตอนที่เขาวาดอายาโตะก็ประมาณสองเดือนสามเดือนกว่าที่ leaker จะเขาจะยืนยันซึ่งรอบนี้ก็ขอน่าจะอารมณ์เดิมมาสองเดือนสามเดือนอ่ะผมว่านักวาดคนนี้น่าจะมีแบบอาข่าววงในอยู่พอควรเลยนะไม่งั้นเขาไม่โอกาสวาดอายาโตะเป๊ะอย่างนี้หรอกครับ หรืออาจจะเป็นความฟลุกของเขาก็ได้นะแต่ผมว่าไม่น่าใช่อ่ะผมว่าเขาน่าจะมีข้อมูลนั่นเองนะในส่วนของ kaveh เนี่ยเราก็ลองฟังหูไว้หูกันแล้วครับเผื่อว่ามันมีโอกาสไปได้เถอะเอามาคุยสนุกกันถ้ามีตัวละครนี้เข้ามาเนี่ยผมก็อุ้ยตัวมันหล่อตัวมันหล่อมันเท่อยู่นะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นั่นเองครับผมขอบคุณครับ